สวัสดีครับพี่ต๊อบครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการใช้งานเนาะ สายเริ่มต้นเลยสายของ Power LED เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 เส้นนะครับผมก็คือสาย power 2 เส้น นะแล้วก็สายสัญญาณ 2 เส้นนะครับเป็น 4 เส้น แบบนี้นะครับผมเริ่มต้นเลยก็คือต่อสาย power เข้ากับอีกดวงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต่อสายสัญญาณเข้าอีกดวงหนึ่งพวกหากันนะครับ สาย power ก็มีเสียบอย่างปลั๊กนะฮะ ส่วนปลายสาย ของสัญญาณ ที่วิ่งจากนี่มานี่นะครับคือตัวนี้นะฮะก็มาเสียบเข้าบอร์ด แบบนี้นะครับ โอเค ดูอีกทีนะครับนี่คือสาย power นะฮะวิ่งจากดวงนี้ไปหาดวงนี้นะครับแล้วก็ดวงนี้ต่อเข้าหาปลั๊กนะครับส่วนสายสัญญาณก็คือจากดวงนี้เข้าหาดวงนี้นะครับผมแล้วก็จากดวงนี้มาเข้าสู่ บอร์ดนะครับ นะฮะ โอเคมาดูกันถ้ารุ่นไฟรุ่นนี้ถ้าเราไม่เปิดบอร์ดนะครับไฟมันจะติดเป็นสีขาวทุกดวงนะครับแต่พอเราเปิดบอร์ดขึ้นมาปุ๊บ มันจะดับนะฮะ โอเคไฟนี้อาจจะมีทั้งหมด2ดวงก็คือดวงแรกจะเป็นผมตั้งเป็น A001 เห็นไหม A001 อีกดวงนึงตั้งเป็น017ตั้งต่างกันก็เพื่อให้มันได้ทำงานได้ ในคนละแบบกันนะครับ ซึ่งโปรแกรมนั้นผมได้ตั้งไว้ให้แล้ว นะครับ โอเคเมื่อเปิดบอร์ดขึ้นมาปุ๊บ ก็จะเข้าสู่โหมด manual โหมด manual ก็คือ ถ้าเราต้องการจะใช้โหมด manual เนี่ยให้กดเลข1กับเลข2เพื่อเรียกชื่อไฟดวงที่1กับดวงที่2นะครับดวงที่1ก็คือ001ดวงที่2คือ017นะครับโอเค แรกคือ dimmer เลื่อนคือเลื่อนสุดนะครับผมเหมือนแบบเป็นตัวเปิดเลน นะ2สีแดงเห็นไหม3สีเขียวสีน้ำเงินผสมสีก็ได้นะฮะสีอะไรก็ได้เอาทุกสี6สีขาวนะครับ7เป็น strobe เป็นไฟกระพริบนะฮะ ส่วน7กับ8นั้นเป็นโหมด auto นะครับ7เป็นความเร็วของอัน8นะ ส่วนอัน8เนี่ยคือเป็นตัวเลือกโหมด auto นะครับว่าจะให้ เปลี่ยนสีแบบไหน นะ อันนี้แบบ cross นะฮะหรือว่าให้แบบเปลี่ยนแบบทันทีทันใดก็ได้นะ เห็นไหมมันจะเปลี่ยนสีปุ๊บปั๊บเลย ไม่ cross แต่ให้สวยๆนะก็แบบ cross จะสวยกว่า โอเคนะครับผม จากนั้นผมจะตั้งโหมดเฉดเอาไว้นะครับโหมดเฉดผมแรกคือเป็นไฟ clear ระหว่างเปลี่ยนโหมดระหว่างเปลี่ยนโหมดนะครับอย่าลืมกด delete ทีหนึ่งนะเมื่อกี้เราอยู่โหมด manual ใช่ไหมโอเคต้องกด delete ทีหนึ่งครับผมปุ้งแล้วก็กดเฉดนะครับผม โอเคปุ่มแรกผมตั้งเป็นไฟ clear นะครับไฟสีขาว2ตั้งเป็นไฟเพลงช้านะครับแบบค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ นะครับ มันสังเกตมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีครับ3นี่คือจะเปลี่ยนสีนะเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ส่วนสีนี่เป็นไฟเปลี่ยนสีแต่ว่าเราสามารถตั้งความเร็วได้นะครับผมโดยความเร็วนั้นตั้งโดยใช้2ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม cross speed กับ cross นะฮะเนี่ยปุ่ม cross ปกติให้เลื่อนสุดนะครับผม แล้วก็ speed คือปุ่มความเร็วนะฮะเลือกได้ว่าเราต้องการ เร็วมากน้อยขนาดไหนนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บถ้าเราต้องการให้มันค่อยๆ smooth เวลาเปลี่ยนสีก็ดึง cross ลงมานะครับ เห็นไหมมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีเห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มัน cross ก็ดันขึ้น โอเคต่อไปอันที่5นะครับ อันที่5เป็นไฟวิ่งเหมือนกันแต่ว่าเห็นไหมมันจะวิ่งคนละสีแหละ บนเส้นสัญญาณเดียวกันแต่วิ่งคนละสีผมตั้งไว้ให้แล้วเนาะก็ดูสวยอีกแบบหนึ่ง อัน6ก็เป็น strobe นะครับ7ก็เป็น strobe เปลี่ยนสี วิ่งคนละสีนะ8ก็เป็น strobe เปลี่ยนสี อันนี้สีเหมือนกัน นะ7นี่วิ่ง strobe คนละสีแต่ปั๊บ8นี่คือเป็นสีเดียวกัน ลองเล่นดูเดี๋ยวก็คุ้นนะครับส่วน9นี่คือ มีไฟวิ่งแล้วก็ strobe ผสมกัน ผมลองเล่นมันเร็วขึ้น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเคมีแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากมาย อันนี้มีไฟเคลียร์มีไฟวิ่งอะไรเงี้ยนะครับผม2กับ3นี่คือเป็นไฟวิ่งที่ผมตั้งความเร็วไว้แล้วนะ2ปุ่มนี้จะไม่มีผลต่อ ตัว2โปรแกรม2กับ3นะครับ ส่วน4ถึง9นั้นสามารถควบคุมความเร็วได้โดยใช้2 volume นี้นะครับ มีแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ